เชียงคุณแม่แสงชินวัตร อาจารย์วิไลนั้นสำเร็จการศึกษาจากการเรือนพระนครและวิทยาลัยวิชาการศึกษาประสานมิตรนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ท่านได้สมรสกับท่านผู้ช่วยศาสตราอาจารย์วิไลชินวัตร มาเป็นผู้แทนซึ่งเป็นน้องสาวของคุณคุณป้าจันสมนั่นเองนะครับก็เราก็ถือเป็นประธานในวันนี้เพราะฉะนั้นนะครับครูบาอาจารย์คณาจารย์เจ้าหน้าที่ซึ่งเราได้เรียนเชิญมาซึ่งวันนี้ท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณแสงจันงามนะครับอาจารย์ปู่ของเราก็เดินทางมาร่วมจีบนานานะครับรวมทั้งคณาจารย์อาจารย์ดรภูมินทร์ท่านอาจารย์ดรเรืองวิทย์นนทภาอาจารย์ ร้อยตำรวจเอก จำเริญสุภาคำแต่งงานเรียบร้อยขอความกรุณาท่านอาจารย์ดรทรงศักดิ์คัดไว้สักสิบคนนะครับสักสิบคนไว้เสิร์ฟน้ำไว้ที่บุรพาจารย์
วิทยาลัยสงฆ์ อันเป็นมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิเขตล้านนาเพื่อผู้เป็นจัดซื้อที่ดินสร้างมหาวิทยาลัย
ได้ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ต้นครับซึ่งประวัติต่างๆนั้นถ้าจะเล่าในวันนี้ก็ จะเสียเวลานะครับ ฝ่ายปกครองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ฝ่ายมหานิกายและก็เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ฝ่ายธรรมยุทธ์เรียบร้อยนะครับว่า สามารถห่มเฉียงบ่าได้ได้นะครับก็เพราะฉะนั้นก็พระคุณเจ้า ที่ที่ห่มผ้า มีการห่มผ้าเฉียงบ่านะครับก็ถือว่าไม่ผิดนะครับเราได้ทำการขออนุญาตเป็นที่ในวันนี้ครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีของการสถาปนาวิทยาเขตล้านนาและก็ถือว่าเป็นช่วงอีกไม่กี่เดือนนะครับแน่นอนครับอาคารหลังแรกก็จะต้อง เริ่มสร้างขึ้นมาเป็นด้านหลังพระลำพิธีแห่งนี้นะครับยังยังมีที่ ที่เราได้จับจองจับจองว่าจับจองไว้ในใจนะครับว่าวิทยาเขตล้านนาของเรา จะขยายวิทยาเขตให้กว้างขวางขึ้นนะครับโอกาสต่อไปบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นถิ่นที่เจริญเพราะว่าชาวอำเภอสันกำแพงก็ให้การสนใจเป็นอย่างดีโดยเฉพาะ
สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมานังนิธิตาทิยามิ
ปานาติปาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนา
เวรยะมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุสาพิสารมุนีรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตล้านนาได้กล่าวรายงานขอกราบอาราธนาครับ เหรียญเงินเหรียญทองอธิษฐานจิตลงหลุม เพื่อแสดงการจัดซื้อที่ดินให้ได้ตามวัตถุประสงค์นะครับเพื่อเป็นสิริมงคล ประธานฝ่ายสงฆ์ปิดทองเจิมแผ่นวางศิลาฤกษ์สองแผ่น ครับโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพปริยัติวิมล หลังจากนั้นประธานฝ่ายฆราวาสจะได้ตอกเสาเข็มมงคลเก้าต้นเป็นประทักษิณและวางอิฐทองอิฐนาคอิฐเงิน ตลับนพรัตน์ และหลังจากนั้นประธานฝ่ายสงฆ์วางแผ่นศิลาฤกษ์ และก็โปรยดอกไม้พร้อมกัน เราท่านทั้งหลายเลิกในวันนี้ ลัคนาสถิตราศีมีนเกาะทุติยะสองเสวยราชาฤกษ์นักขัตฤกษ์ เป็นฤกษ์มงคล ที่โครงการขยายวิทยาเขตล้านนาจะได้ขยับขยาย ตามวัตถุประสงค์ของ อาจารย์วิไลชินวัตร กำลังจุดธูป หนึ่งกำมือจุดเทียนบูชาฤกษ์ เพื่ออธิษฐาน ให้ที่ขยับขยายได้อย่างรวดเร็ว ห้าสิบไร่ขึ้น
แล้วคุณแม่ยกพานนี้ไปหาพระเดชพระคุณ เทลงในหลุม คุณแม่เลย เออคุณแม่อธิษฐานแล้วก็เทลงจากด้านข้าง อธิษฐาน เพชรนิลจินดาพลอย เป็นการบ่งบอกถึงการซื้อที่ดิน
ตอนนี้ประธาน
วางเลย วาง ไปทานไปทางนี้ก็ได้ อ่าเงินก็เทลงไปเลย ตรงตรง เตรียมเสาเตรียมเสาเข็มมา เตรียมเสาเข็มมา
ยันโต โพ ตวังวิจ
เดี๋ยวเพื่อนคุณแม่ให้เพิ่งนะรอรอต่อก่อน
โย โห หิจยาสุตยามังคะเลอปลาจิปปันลังเกสีเสปตวิโมกขเล
ใครมีเหรียญตอกจะใส่เอามาใส่เนอะ
อภิเส เก
นะ
สัพพพุทธานังอากาปัตโต
แล้วก็ไปเลย โอ้ทองไม่เอาทองแท้ไม่เอา
ปโม ตติสุนาคาตังสุมังคละ
แม่ตอก
สุปปาตังสุโห
ตอกที่ละหลุม
ติตัง
หนึ่ง
สุขโนสุมโห โต จะสุเยตังพระมจาริสุปตากินะกายกรรมังวาจากรรมโน กัมมังปเนเตเตปตากินาปตากินานิกัตตวะวังตวังวิจโยโหหิจยาสุชยมังคะเลอปลาจิป
ไม่เป็นไรไหมอ่า
ปังลังเกสีเสปตวิโมคะเลอภิเสเก
ยาวหน่อยไหม
สัพพพุทธานังอากาปโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคละสุปปาตังสุโห
ประเดี๋ยวพระคุณวางอิฐ
ติตังสุขโน
เอามาในบ้างไม่เอามาเลย
โตจะสุเยตังพระมจาริสุปตากินังกายกรรมังวาจากรรมังปตากินังปตากินังมโนกรรมังปเนเตเตกิเนจยันโตโพธิยามุเลสักยานะ
วางอิฐ วางอิฐก่อน
นันติวัตโนเอวังตวัง โหหิจยาสุชยมังคะเลอปลาจิป
ได้เรียง
ปันลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธนังอากาปโตปโม
แผ่นศิลาฤกษ์พระเดชพระคุณหลวงพ่อที่การแผ่นศิลาฤกษ์
ตติสุนา ตังตังสุข
พระเดชพระคุณพระบน
โน
แรกว่า
โตจะโตเยตังพระมจาริสุปตากินังกายกรรมังวาจา ปตากินังปตากินังมโนกัมมังปเนเตเต
อ้าวโปรยดอกไม้
กินาปตากินานิกัตวานลปันตาเต
อ่าเรียบร้อย เอาใครจะร่วมโปรยดอกไม้ไปกิน
ป ตากิเน
ท่านอาจารย์ โปรยดอกไม้หาคุณแม่กลับที่นั่งได้
ตา ปลาปันตาปัจเจกาลังจะยังพลังละหันตานัง
ช่วยกัน ช่วยกันช่วยกัน
จะเตเจนะลา
คุณสวัสดิ์เรืองตระกูลและครอบครัว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คุณวโรรสกันนบ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์วิมลใสวิมลสันสไลวงศ์นะครับสไลวงศ์ สามพัน บาท นาวาอากาศตรีหญิงสุภารัตน์นาคทน สามพัน บาทนะครับคุณวลัยพันธ์กองจันทร์ สามพัน บาท สามพัน บาทนะครับคุณชิตาคนันท์ศรีชัยวงศ์ สามพัน บาท คุณสมพรศรีสุภกุล ห้าพัน บาทนะครับของของที่ระลึกพระกิ่งนะครับ พัฒรังสีนะครับศิษย์เก่าปริญญารัฐศาสตร์นะครับรุ่นที่สองวัดอ่างทองนะครับท่านอาจารย์พระครูอภัสนั่นนะครับคือตอนนี้ท่านได้รับเลื่อนเป็นพระครูสุวรรณพัฒนาหนึ่งของภาควิเศษเสาร์อาทิตย์นะครับพระเดชพระคุณบอกว่าได้บริจาควันนี้เบื้องต้นนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเบื้องต้นนะครับ หนึ่งหมื่น บาทแต่เบื้องกลางเบื้องปลายอีกนะค่อยว่ากันในต่อไปตรงนี้ก็เป็นเป็นเป็นบุญบารมีให้กับ
แม่ถ่ายด้านหลังมันได้จื้อเลย
เจ้าที่การเงินส่งตัวแทนมารับซองด้วยนะครับ แล้วก็ในโอกาสนี้นะครับมี ลูกศิษย์ลูกหาของท่านอาจารย์แสงจันงามนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทรวมทั้งหมดแล้วเป็นหนังสือพระไตรปิฎกนะครับเป็นหนังสือ แปดสิบห้าเล่มสาธุนะครับทุกท่านทุกคนถ้าได้ยินอย่างนี้ก็อนุโมทนาสาธุกับผู้มีจิตนาศรัทธาที่ได้บริจาคปัจจัยนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ประสงค์คุณพันนีพัวพรสวรรค์พระครูสุตาลงกฎวัดหนองโค้งอาจารย์พระมหาบุญสมบัติและคณะศรีสง่า วิทยาจากวิทยาเขตล้านนาจากเจ้าอาวาสวัดภูคาเหนือวัดถ้ำเมืองออนวัดต้นเปาวัดสันก้านฟ้าบริษัทนิ่มที่เสงจำกัดนักศึกษารัฐศาสตร์ห้องสามทับสามว่าโดยเฉพาะนายกเทศบาลตำบลโป่งช้าง พรคำยุทธนะครับซึ่งได้นำทีมงาน ที่ระลึกนะครับของที่ระลึกจากวิทยาเขตล้านนาได้แก่ให้กับเราทั้งหลายนะครับก็คุณลองสองลงนะครับ
ได้เป็นลมไหมเนาะ ป้าเป็นห่วงน้องนะ เดี๋ยวไปถวายป่ะ กล้องมานานไปจิ้มแล้วเด้อ
หอมอ่ะ หอมเต้
ต้องห้องละอ่อนมาก่อนเราไปถวายค่ะ
ไอ้น้องน่ะจะมากำเปนะ
จะสะดวกไงพี่พี่จะได้ไม่ต้องรีบด้วย
พี่ต้องเอาลุ่มๆ
วันนี้มัน
บะโบกฮะบะโบก็ได้ครับบะโบก็ได้
น้ำหวานน้ำข้น
ไปล้ำล้ำ